สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกท่านครับ วันนี้ผมพามาวัดอรุณครับ วัดอรุณวันนี้ช่วงเย็นๆมีงานพิธีสวดพระพุทธมนต์ครับ แล้วก็มีการบวงสรวง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆที่อยู่ภายในวัดอรุณครับ วันนี้บรรยากาศคึกคักตลอดทั้งวันครับ ช่วงเย็นๆก็จะมีงานหลายๆคนก็มาเตรียมพร้อมครับ บริเวณหน้าโบสถ์น้อยก็มีการเตรียมเครื่องบวงสรวงบูชาไว้ครับ ภายในโบสถ์น้อยก็จะมี หลวงพ่อรุ่งอรุณครับ แล้วก็มีรูปปั้นสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ อยู่ภายใน จึงมีการเตรียมเครื่องบวงสรวงบูชากราบไหว้ครับ โบสถ์น้อยก็เป็นอีกจุดหนึ่งครับที่นักท่องเที่ยวมาแล้วก็จะเข้าไปกราบไหว้บูชาขอพรครับ ติดๆกับโบสถ์น้อยก็จะเป็นวิหารน้อยครับ ภายในก็จะมี เจดีย์จุฬามณีอยู่ภายในครับ ที่ขั้นกลางระหว่าง โบสถ์น้อยกับวิหารน้อยก็จะเป็น ซุ้มประตูครับ ด้านบนเป็นตาประจำสัญลักษณ์รัชกาลที่ห้าครับ หลายๆคนมาที่นี่ ไม่ค่อยได้สังเกตนะครับว่า รอบๆองค์พระปรางเองนะครับ จะมีรั้วแล้วก็จะมีซุ้มประตู แต่ละซุ้มประตูก็จะมีตรา สัญลักษณ์ประจำของแต่ละ ราชการเอาไว้นะครับ ทุกจุดภายในวัดอรุณที่สร้างขึ้นล้วนมีความหมายมีความสำคัญและมีความศักดิ์สิทธิ์ทั้งนั้นนะครับ ใครมาวัดอรุณก็อยากให้ลองสังเกตดูนะครับ หลายๆจุดนี่ มี ความสำคัญทั้งนั้นครับ นักท่องเที่ยวที่ขึ้นจากเรือมานะครับ จะต้องมาจุดนี้ครับ ถ้าเป็นชาวต่างชาติก็ต้องเสียค่าธรรมเนียมค่าเข้าชม คนไทยเข้าฟรีครับ มีการจัดเตรียมเครื่องบวงสรวง เครื่องบูชานะครับ ไว้หลายจุดนะครับ ตรงนี้ก็เป็น โบสถ์น้อยนะครับ เอ่อ แล้วก็มีอีก สองสาม จุดครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าพระบรมรูปนะครับ แล้วก็บริเวณ ยักษ์วัดแจ้งครับก็มีการจัดเตรียมไว้นะครับ สำหรับช่วงเย็นวันนี้ครับ บริเวณนี้เป็นจุดใหญ่เลยครับที่มีมีการ ตั้ง วางเครื่องบวงสรวงสำหรับงานช่วงเย็นวันนี้นะครับ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีครับ ตรงนี้ก็มีการเตรียมพร้อมไว้แล้วครับ เดี๋ยวเราจะลองเดินเข้าไปภายในพระปรางนะครับ จุดนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ ซุ้มประตูตรงนี้ครับ เป็นซุ้มประตู ที่มีตาสัญลักษณ์ของรัชกาลที่หนึ่งครับ ถ้าทุกท่านมาเที่ยววัดอรุณแล้ว ก่อนเข้าพระปรางก็ลองดูนะครับ ลองสังเกตดูว่า ซุ้มประตูต่างๆจะมีตาสัญลักษณ์ประจำพระองค์ อยู่โดยรอบครับทุกซุ้มประตูเลยนะครับ มาวัดอรุณเราก็จะเห็น จนชินตาครับ นักท่องเที่ยวสวมชุดไทยนะครับ เป็นเอกลักษณ์ไปเลยครับ ทุกคนมาวัดอรุณ บางคนนี่สวมมาตั้งแต่ ที่อื่นนะครับ แล้วก็มาถ่ายรูปที่นี่ด้วยครับ ทั้งชายทั้งหญิงนะครับ สวยงามมากๆครับ ด้านบนนี่คนเยอะนะครับ วันนี้มีงานช่วงเย็นด้วย แล้วก็ ประกอบกับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมาเยอะอยู่แล้ว วันนี้ก็จะมี ประชาชนที่จะมาเข้าร่วมพิธีสวดพระพุทธมนต์ในวันนี้ด้วยนะครับ ด้าน ทิศตะวันตกขององค์พระปรางนะครับ ก็จะมี นักท่องเที่ยวเยอะครับ ตรงนี้แดดร่มลมตกครับ อากาศร้อนครับ แต่พอองค์พระปราง มีร่มมีเงาก็จะทำให้นักท่องเที่ยวมารวมกันอยู่ตรงนี้ครับ ชุดไทยสวยมากๆครับ ช่วงเย็นๆ บริเวณทิศตะวันตกขององค์พระปรางนะครับ นักท่องเที่ยวเยอะมากๆนะครับ เพราะว่าแสงของ พระอาทิตย์ครับส่องมา กระทบ องค์พระปรางเองทำให้เกิดแสงสีทองนะครับ แล้วก็ คนที่สวมชุดไทย ก็จะเกิดความสวยงามครับ ระยิบระยับไปหมดนะครับ ชุดไทยสวยมากๆครับ ถ้าใครเคยมาก็จะทราบครับว่า คนที่สวมชุดไทยที่นี่ เวลาถ่ายรูปจะสวยเด่นเป็นสง่ามากๆเลยครับ วันเสาร์วันอาทิตย์โดยเฉพาะวันอาทิตย์นี้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ที่เห็นนะครับ มีเพิ่มมากขึ้นก็จะเป็น พี่น้อง เพื่อนบ้านของพวกเรานะครับก็คือพม่านะครับเวียดนามแล้วก็สปป.ลาว เยอะมากๆครับช่วงนี้ เราเห็นกันเยอะมากผมมาที่นี่บ่อยก็เลยจะสังเกตได้ว่าโอ้นักท่องเที่ยวเพื่อนบ้านเรามาเยอะมากๆครับ ผมจะพาไปดูซุ้มประตูด้านทิศตะวันตกครับเป็นซุ้มประตู ที่มีตา สัญลักษณ์ของรัชกาลที่สี่ครับสวยงามมากๆครับ เนี่ยครับซุ้มประตูที่สี่นะครับด้านทิศตะวันตกครับนักท่องเที่ยวก็จะเยอะแบบนี้แหละครับเพราะว่านักท่องเที่ยวจะมา เป็นทัวร์มาจาก ถนนอิสรภาพนะครับ แล้วก็เข้าประตูนี้นะครับบางคนก็สวมชุดไทยเช่าชุดไทยมา ด้านทิศตะวันตกเลยด้านหลังด้านหลังวัดนะครับแล้วก็มา ถ่ายรูปกันที่นี่ครับคึกคักมากๆครับ มนต์เสน่ห์ของชุดไทยครับ สร้างความฮือฮาและก็เป็นที่รู้จักของเอ่อคนทั่วโลกครับมาวัดอรุณก็ขอให้ได้สวมใส่ชุดไทยครับ เราจะสังเกตว่า นักท่องเที่ยว สุภาพสตรีนะครับสวมชุดไทยเยอะมากๆเลยครับ มาแล้วก็ขอได้ลองสวมชุดไทยครับค่าเช่าก็ไม่แพงนะครับ นักท่องเที่ยวต่างชาติ ร้องว้าวเลยครับพอเดินเข้าสู่รั้วขององค์พระปรางครับ นี่ครับเป็นมนต์เสน่ห์ครับที่ทั่วโลก อยากจะมาที่นี่ครับ พิธีเจริญพุทธมนต์เก้านพเคราะห์ ช่วงเย็นนี้นะครับ เวลาสักประมาณ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที นักท่องเที่ยวก็เริ่มทยอยทยอยมานะครับ แล้วก็ประชาชนที่ รู้ข่าวทราบข่าวครับว่ามีงานแบบนี้ประจำทุกปีก็ จะเริ่มมาแล้วครับ ตามจุดต่างๆบริเวณ ร่มไม้หรือไม่ก็อาคารต่างๆที่มีร่มเงา กลุ่มนักท่องเที่ยวก็จะเริ่มไปจับจองที่นั่งนะครับ เพราะว่าด้านนอกอากาศค่อนข้างร้อนนะครับ ตรงไหนมีร่มก็จะมีกลุ่มผู้คนไปจับจอง ที่นั่งนะครับ พิธีเจริญพระพุทธมนต์เก้านพเคราะห์เป็นพิธีที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ แล้วก็จัดกันมาเป็นประจำทุกปีครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามรับชมด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ